สวัสดีค่ะวันนี้เรามาเที่ยวป่านะคะมาเดินป่าป่าบ้นบอสและค่ะเดอรบอสโลเปิลดูมาเที่ยวป่าป่าที่ประเทศฮอลแลนด์ค่ะเก็บเ็ดปอาสิ่ผ้าเจ้าไปเก็บเ็ดไปบอบาลาซูปึปปกเกินใกล้ฉันทุกอย่สงลาอลทสกอย่างพร้อมที่จ เปดมื้อ for others เปนแหกมาเป็นแหกแม่มดค่ะแม่มดไข่ที่เป็นแม่มดบ่มีผู้ใดบ่มีผู้ใดฟากรอยเห็ดรอยเห็ดเบิ่งชุดไข่มาเก็บเห็ดมา clothing ตอนตออนแชมเปี้ยนปุ๊กเก้นมา b o ยเล่นตักมนุษย์โอเค อันนี้ก็กินได้นะคะแต่มันไม่มีแล้วไม่มีลูกแล้วไอ้เห็ดไอ้ผู้เห็ดผู้เห็ดเด็ดนรีฟงส์ไหมบราเมนบราเมนลูกมันจะเป็นสีแดงสีได้แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะ นี่เรามีตากล้งก่องยาง้มคอยที่เห็ดไมนะาะเดี๋ยวบนเห็ดนห็ดเห็ดเหเห็ดไก่ดูนี่ไก่โ้ไก่จเปยนตก้ามนี้ผมจะเกิดกเ แล้วัน่ bueno, ้ยีสเปนนะง่ายเกินง่ายเกินดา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 เหตุบ okay ้าควยเข้าไปก็ได้ควยแต่งโตซะนู้่อตอนนี้เรามาเจอเหตุแล้วนะคะ เฮดเฮ็ดยังบนนี่ให้ปวที่ใดอยเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดปวดบนนีได้ละเจอเหวินบอกให้วอ่าอินทร์รนมากนิดเอเทมากนิดขึ้นข้นผิดกฎหมายนะคะตกบังคบขึ้น มาคิดพูดขึ้นนะคะคิดกบอาไม้ค่ะโอ้เฮ็ดขวกก็ไม่ได้กินเฮ็ดขวดเล้เฮ็ดขวดนี่มึง